สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ วันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์ที่ <coughs> 11 ตุลา 63 นะครับ <coughs> กะเช้านี้กะสิพามาเลาะนาครับ มาเบิ่งข้าวดอเนาะ ข้าวดอบ้านเฮา ซึ่งลักษณะกำลังออกรวงสิเบิดแล้วครับ กำลังสิแทงรวงเบิดแล้ว ตามที่เฮาเห็นนี่แหละครับ <coughs> แปลงนี้ก็สิอยู่เป็นแปลงข้าวหว่านเนาะครับ แปลงข้าวหว่านอยู่ทางโนนแดง ทางตำบลสมพอเนาะครับ อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธรเฮา กะ <coughs> ตามเห็นนะครับ ข้าวกำลังแทงรวงขาวเนาะ ขาวขาวเขียวอ่อนๆ เต็มทุ่งนาครับ เต็มแปลงแล้ว กะ <coughs> ผลลัพธ์ที่ได้ครับ สำหรับการจัดการข้าวเนาะ ตามที่เห็นนี่แหละครับ ฮวงกำลังงาม คันไผได้เบิ่งคลิปแรกๆ เนาะ คลิปช่องอีกช่องหนึ่งของ <coughs> คนบ้าทำเกษตรนะครับ สิตกใจเลยครับว่าข้าวมันสิได้ออกมาจั่งซี้บ่ ก็ลองย้อนเข้าไปเบิ่งนะครับ ในคนบ้าทำเกษตร แต่ว่าช่องนั้นผมเข้าบ่ได้เลยล่ะครับ ก็คันไผได้เบิ่งก็ย้ายมาเบิ่งแหน่ ย้ายมาช่องนี้ครับ ย้ายมาเกษตรฤทธิ์เนาะ ช่องใหม่ครับ ช่องที่เพิ่มสาระความรู้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงนะครับ สำหรับเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการเกษตรครับ เป็นข้าว เป็นมัน เป็นอ้อยเนาะครับ แต่คลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งข้าวครับ ลักษณะข้าว บ้านเฮาเขาเอิ้นข้าวดอ แต่ศัพท์ภาษากลางผมก็บ่แน่ใจว่าข้าวหยังคือกัน เฮาบ่มีข้อมูลทางชื่อข้าวปานใดเนาะครับ เป็นแค่เกษตรกรตัวน้อยๆ ตัวหนึ่งที่อยากเฮ็ดให้เบิ่ง แลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์กันครับ ในการเฮ็ดเกษตรต่างๆ ก็ตามที่เห็นครับ น่าสิเกินคาดพุ้นล่ะครับ เดี๋ยวเบิ่งข้าวเลยเนาะ แปลงนี้อยู่ประมาณ 9 ไร่กว่าครับ เพื่อ 10 เนาะ แต่บ่ถึง 10 ดอก วัดพื้นที่เต็มก็อยู่ประมาณ 9 ไร่ 3 งานครับ ก็มาถ่ายให้เบิ่งครับมื้อนี้ สำหรับคนที่สนใจหรือพื้นที่อยากเฮ็ดข้าวเฮ็ดหยังครับ เข้ามาศึกษานำกัน มาแชร์ประสบการณ์ มาแลกเปลี่ยนความคิดครับ ไผเฮ็ดได้ข้าวได้เท่าใดเท่าใดต่อไร่เนาะ วิธีการเฮ็ดเป็นจั่งใด และสิ่งสำคัญเนาะครับ การประหยัดต้นทุนให้ได้มากที่สุดครับ บ่จำเป็นต้องอวดกันครับ ลางเทื่อก็ดี เฮาก็ตามความเป็นจริงเลยนะ เฮ็ดให้กันเบิ่งตามความเป็นจริง <coughs> แชร์ประสบการณ์ในความเป็นจริงครับ อย่าพยายาม ตั๋วหรือโชว์นะครับ มันบ่ดีครับ มันก็ขึ้นอยู่กับผล มันก็อยู่กับเฮาคือเก่า ลงทุนน้อยลงทุนหลาย ได้น้อยได้หลายก็เฮาเป็นผู้รับผิดชอบคือเก่าครับ คนเขามาเบิ่ง เขามาแยง เขามาถาม เขาบ่ได้รับผิดชอบ เขาบ่ได้มีผลประโยชน์กับเฮานะครับ จั่งนั้นเฮาจึงพยายามแชร์ประสบการณ์ที่มันเป็นจริงนะครับ ให้พี่น้องได้เห็น ว่ามันได้อย่างที่เฮาวางแผนไว้บ่ ก็สำหรับแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงที่ <coughs> เฮ็ดของน้าครับ ของน้า เนื้อที่ 9 ไร่ 3 งานนะครับ เฮ็ดแบ่งกันครับ 2-1 ตามประเพณีบ้านเฮาเนาะ เคยเฮ็ดกันมา 2-1 หรือก็มีลางเจ้าอาจจะให้เช่าขาดนะครับ ไร่ละ 500 มั้ง คันว่าเช่านาขาดเนาะ เช่าเฮ็ดนา เพราะว่าอายุเช่ามันบ่ดนครับ คราวเดียวหั้นแหละ ก็จักสิว่าหยังล่ะครับ อยากให้พี่น้องเข้ามาเห็น อยากแลกเปลี่ยนข้อมูลก็พยายามนะครับ พยายามกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ สำหรับคลิปใหม่ๆ ที่ผมสิเฮ็ดลง ก็พยายามเข้ามาแชร์ประสบการณ์นำกันครับ ไผเฮ็ดได้หลาย อาจจะมีคนเฮ็ดได้งามกว่านี้ก็ได้เนาะ คือ แต่ว่าบ่มีช่องทางให้เว้าให้คุยเนาะครับ ก็ฝากช่องนี่แหละครับ เป็นที่ระบาย หรือว่าภูมิใจในตัวเจ้าของแหละ เข้ามาแชร์ เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดกันครับ เดี๋ยวครับ จะพาเลาะไปเรื่อยๆ ครับ คันถ้ารกๆ นะครับ เพราะว่า <laughs> ก็เข้าใจครับ เฮาบ่มีเวลามากพอเนาะ เพราะว่าเฮ็ดหลายอย่างครับ ช่วงนี้ก็ขุดมันอยู่ ขุดมันบ่ทันแล้วครับ แล้วก็สิเริ่มเตรียมดินปลูกมันปลูกอ้อยนะครับ มันหลายอย่างที่เฮาต้องเฮ็ด แต่ว่าพยายามดูแลรักษาให้มันทั่วถึงเนาะ อาจสิบ่ดีพร้อม แต่ว่าขอให้ได้ผลผลิตออกมาที่มันพอพึงพอใจและเกินความพึงพอใจแหน่จักหน่อยก็ยังไคเนาะครับ แต่นี่ก็ถือว่าตามที่เห็นผมก็ <coughs> พึงพอใจแล้วครับ เกินคาดหลายพุ้นละ ต่างจากปีที่แล้วมาคนละโยชน์เลยครับ คนละประเด็นเลย คนละอย่างเลยนะ เพราะว่าปีที่แล้วผมเฮ็ด ผมบ่ได้ปรับที่นาให้มันเอาน้ำบ่ได้ปานนี้เนาะครับ แต่ว่ามันก็ตามสภาพนะครับ แต่ว่าปีนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นมากๆ พุ้นละครับ ตามที่เห็นข้าวนี่ละ ฮวงข้าวก็กำลังงามครับ เห็นบ่ ฮวงงาม กำลังสิใสเนาะครับเนาะ ฝากไว้ครับ ฝากมาเรียนรู้ประสบการณ์นำกัน แชร์ประสบการณ์นำกันครับ สำหรับคนเฮ็ดนาเนาะ แล้วก็เพิ่น หรือไม่ก็กำลังสิคิดว่าสิอยากเฮ็ดนะครับ กลับมาอยู่บ้านอยากเฮ็ด สำหรับพวกคนอยู่กรุงเทพฯเนาะ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วง ช่วงโควิดนะครับ เศรษฐกิจก็เริ่มสิบ่ดีปานใด ก็เทื่อไผอยากโง่มาอยู่บ้าน มาเฮ็ดอาชีพทางบ้านเนาะ แต่ว่าก็ต้องปรับตัวหลายครับ มันบ่แม่นเรื่องง่ายที่เราสิมายืนหยัดในอาชีพเกษตร แต่ว่าก็พยายามจับจุด ผมบอกเลยคนเฮ็ดเกษตรนี่ คุณอย่าเฮ็ดฉาบฉวยบ่ได้ ต้องจับจุดพืชแต่ละพืช ลักษณะพืชแต่ละชนิดมันบ่คือกัน เราต้องจับจุดให้มันได้ครับ คันเราจับจุดได้แล้วนี่ เราก็สิสำบายครับ ฮู้แล้วละ ฮู้ลักษณะมัน มันเฮ็ดแบบใด มันแปลงแบบใด ก็สิสามารถบังคับและก็เฮ็ดให้มันยอดผลผลิตให้มันสูงได้นะครับ คือที่เห็นนี่แหละครับ คือว่าอาจสิจับจุดได้อีกประเด็นหนึ่งแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่เต็มร้อยเนาะ คันเต็มร้อยอาจสิได้ดีกว่านี้ มันก็ยังมีข้าวเห็นบ่ครับ มีเขาเอิ้นข้าวตายรวงบ่ ข้าวอิหยังผมก็บ่จักคือกัน ภาษาบ้านๆ ลืมแน่เนาะ คิดบ่ทันออก <laughs> นี่ครับ มันจะมีรวงมันแห้งเนาะ ฮวงมันขาวมันแห้งลีบเนาะครับ ก็มีแน่ เดี๋ยวค่อยศึกษาไปครับ ค่อยๆ ปรับปรุงไป แต่ว่าถ้าเห็นข้าวนี่ก็ผู้หนึ่งเลยล่ะครับ คุยแหน่หน่อยเนาะ ผู้หนึ่งเลยล่ะ ในเขตนี้ อาจสิบ่ทุกแปลง แต่ว่าเฮาก็ถือว่าผ่าน ก็ผ่านบ่ผ่านก็ให้พี่น้องตัดสินเนาะ ตามที่เห็นในคลิปนี่แหละครับ แต่ว่าคันนามันรกเนี่ย ย้านบ่ตัดบ่ครับ ตัดมันก็สิบ่ทันเลยล่ะ แต่งบ่ทันคันนานี่ เพราะว่ามันก็บ่มีผลเลยล่ะ เพราะว่าข้าวมันเริ่มออกรวงหมดแล้วเนาะ ส่วนหน่อยนะครับ มันสิมีผล เพราะว่ามันเริ่มตั้งรวงแล้ว ออกรวงแล้ว นี่ครับ เนื้อที่ 9 ไร่ 3 งาน ก็ข้าวก็ลักษณะนี้แหละครับ ตามที่เห็น ช่วยคอมเมนต์มาแหน่ครับ ว่าช่วยแชร์มาแหน่ว่า เล่นกันแหน่ว่ามันสิได้จักโลต่อไร่เนาะ ตามที่เห็นข้าวครับ เพิ่มยอดผลผลิต ซอยมาแชร์เพื่อให้มันม่วนมันซื่นครับ ในคลิปในหยังแลกเปลี่ยน นี่ความแสดงความเห็นต่างๆ และการเฮ็ดต่างๆ นะครับ ฝากไว้ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในคลิปในเนื้อหาต่างๆ หลายท่านอาจสิสงสัยว่า มึงก็เฮ็ดหลายอย่างแท้ติ ก็ย้อนภาระหนี้สินนี่แหละครับ มันหลาย เราก็ต้องเฮ็ดหลายๆ ทาง ค้ำชูกันไป บ่ได้อันหนึ่งมันก็ต้องได้อันหนึ่ง แต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการเวลาแหน่เนาะครับ ว่าเฮาสิเฮ็ดให้มันลงตัวบ่ มันง่ายกับตัวเฮาเองบ่นะครับ เพราะว่า ลางเทื่อคันเฮาพึ่งพาอาศัยผู้อื่นหลาย มันก็ยากอยู่ครับ เพราะว่าต่างคนต่างมีภาระหน้าที่นะครับ เฮาต้องพยายามปรับใส่เฮาให้ได้ก่อน ถึงอาจจะอาศัยผู้อื่นบ้าง แต่ว่าอย่าให้มากเกินไปนะครับ พอประมาณ พอสมควร พอดีพองามนะครับ ในการเฮ็ดอิหยังก็อย่า เพื่อเฮาสิได้บ่ลำบากใจนำคนนะครับ ภายหลังเนาะ อาศัยเขาเจ้าหลายก็อาจสิมีคำเว้าคำจา เฮาพยายามแปลงงานทุกอย่างนะครับ หน้างานของเฮานี่ ให้มันได้เหมาะสำหรับเฮานะครับ สะดวกสบายเฮาที่สุด อย่าคิดว่าเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเอาไว้ก่อน มันบ่ดีครับ เฮาต้องคิดไว้เลยว่า ตีแผนไว้เลยครับว่า ช่วงนี้เฮ็ดหยัง ตกช่วงนั้นเฮ็ดหยัง ต่อไปนี้จักมื้อจักมื้อเฮาเฮ็ดหยัง ไล่เฉลี่ยพยายามบีบให้มันได้ตามที่เฮาวางแผนไว้นะครับ เพราะฉะนั้นมันสิยาก เพราะว่าลางเทื่อมันมีงานโผล่ขึ้นมาแบบเฮาบ่ตั้งโต บ่ได้แปลงไว้ มันโผล่ขึ้นมา บีบให้เฮาต้องไปเฮ็ดก่อน หรือมีอุบัติเหตุต่างๆนะครับ ในชีวิตมันก็อาจสิชะงัก สิหยุดไป มันก็สิล้าเวลา แล้วก็บีบงานเฮาให้มันช้าไปเนาะครับ ดังฉะนั้นเฮาต้องแปลงงาน ลางเทื่อเฮาต้องถิ่มเวลาไว้ ว่างไว้นะครับ จักช่วงหนึ่ง ถึงเฮาเคลียร์งานเฮาทุกอย่างที่แปลงไว้นี่ให้มันว่างไว้นะครับ เพราะว่าเวลามันฉุกเฉินมา เฮาก็เอาดึงเวลาตัวมันว่างนะ เข้ามาบวกไปนำนะครับ พยายามแปลงให้ได้ครับ อยู่โตให้มันอยู่โตให้ได้ คือที่เห็นนี่ครับ ผมก็ว่าผมเริ่มสิ <coughs> จับจุดพืชพวกนี้ได้ระดับหนึ่งนะครับ สำหรับเรียงระดับระหว่างข้าว มัน อ้อยนะครับ เรียงระดับสามพืชนี่ให้มันตกล็อกให้ดี ให้บริหารง่าย ให้ทันกันนะครับ ที่สำคัญก็คือทีมงานครับ ทีมงานเฮาสำคัญที่สุดในระบบพวกนี้ เพื่อเป็นขับเคลื่อนงานเฮาเนาะครับ ให้มันต่อเนื่อง คันเฮาบ่มีทีมงาน มันก็อยู่บ่ได้ครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดหลายอย่าง แต่ละอย่างก็ถือว่าก็หลายเติบเนาะครับ บ่แม่นน้อย บ่แม่นเนื้อที่แค่ไร่ 2 ไร่ คันไร่ 2 ไร่เฮาบริหารได้ครับผู้เดียว แต่ว่าคันหลายไร่ขึ้นไป เป็น 10 เป็นร้อย เป็นพันขึ้นไป เฮาต้องมีทีมงานที่ดีครับ คันทีมงานบ่ดีก็คืองานเฮาก็อาจสิเป๋ครับ สิบ่ถึงจุดมุ่งหมายที่เฮาตั้งไว้ แต่ก็โชคดีไปที่ทีมงานผมก็ยังพอมีนะครับ ก็ดีเติบ ก็ธรรมดาครับ ในการเฮ็ดของพวกนี้ต้องมีทีมงานที่ดี ที่น่าเชื่อถือนะครับ เพื่อพยุงธุรกิจหรืออาชีพเฮาให้มันไปได้ทุก ช่วงเวลานะครับ เราต้องไล่ไปในรอบปีนี้นะครับ เราต้องแปลงานให้มันลงโตที่สุด เพื่องานเราสิได้เดินตลอดนะ บ่ได้ชะงัก และก็มันก็สิมีเงินเข้าเฮามาได้ตลอดนะครับ นี่แหละครับ เทคนิคการเฮ็ดเกษตร คันเฮาเฮ็ดงานหน้าเดียวก็สบายไปครับ แต่ละเฮาเฮ็ดงานหลายหน้ามันก็ต้องมีการวางแผนแหน่หน่อยครับ นี่แหละครับ อยากแชร์ประสบการณ์กัน โอ้ย ฮกครับ คันนาก็ดี โอ้ย รก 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 มันก็มีล้มเนี่ยครับ ข้าวตามธรรมดานะครับ ข้าวเฮาอาจสิยังจัดการบ่ทันเต็มที่ปานใด บ่ได้เต็มที่ปานใด มันก็มีล้มบ้างครับ แต่ว่าก็ล้มก็ไคครับ มันสู้ได้แล้วนะ มันสู้ขึ้นมา เพราะว่า <coughs> พยายามเอาน้ำออกให้ได้ครับ คันน้ำขังนี่อาจสิพากันเน่าครับ เห็นบ่ มันล้มครับ เขาอาจสิเน่าสิหยังไปนะครับ พยายามจัดการน้ำให้ได้ มันก็มีครับ ให้น้ำขังเนาะ แต่ว่าหาทางออกให้มันอยู่ แต่ว่าย้านขอนาข้างๆนะครับ ขอน้ำลงเนาะ ข้าวเพิ่นเป็นข้าวใหญ่นะ คันเห็นเพิ่นนะ สิได้ไปหาเพิ่นเพื่อขอระบายน้ำออกนะครับ มันมีสาม สังเกตจะมีสามล็อกนะครับ ล็อก แบ่งออกสามล็อกครับ เฮ็ดสามล็อก ดินมันคนละระดับกัน ต่างกันหลายครับ ก็เลยต้องแบ่งเป็นสามล็อก งามครับ ผมก็เฮ็ดข้าวมากับปีนี้แหละ ผมว่าก็ไค จั่งว่าอยากเอามาโชว์ อยากมาแชร์ประสบการณ์กันครับ ว่าเป็นจั่งใด โอ้ ตีไม้ น้ำยังมีอยู่ครับ นี่แหละครับ แปลงนี่แหละ แปลงหนึ่ง ทั้งสอง แปลงเทิงอีกแปลงหนึ่งครับ ไฮ่เทิงอีกไฮ่หนึ่ง น้ำสิค้างอยู่ครับ เฮาต้องขอนี่ครับ ขอลงของแปลงข้างๆเนาะ คือเพิ่นเป็นข้าวใหญ่อยู่นะครับ เพิ่นยังบ่ทันออกรวงดีนะ คือของเฮามันออกรวงแล้วนะครับ ตามที่เห็น เดี๋ยวไป ซ้อนครับ นี่ละอาชีพเฮ็ดนาก็ดี ภูมิใจครับ ที่เห็นยอดและเห็นข้าวออกมานี่ ถึงบ่ฮู้ผลผลิตก็ส่ำที่เห็นนี่ก็ภูมิใจแล้วครับ ในการเฮ็ดนาเนาะ นี่ล็อกที่สี่ครับ ล็อกที่สี่ ล็อกติดป่าครับ ตัวนี้เป็นทางน้ำครับ มันน้ำมันต่างระดับอยู่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ คอยศึกษาไป นี่แหละครับ แปลงข้าวที่ยังจัดการตัวนี้ต้อง <coughs> เอาน้ำออกให้ได้ครับ แปลงนี้ยังมีน้ำขังอยู่ ปัญหาของข้าวตอนนี้ที่เห็นนะคือหมาครับ หมามาหากินปลาขอนน่ะ ว่าไง มาเหยียบข้าวเฮาเนาะ ให้ข้าวเฮาล้ม มายองข้าวเฮามันล้มมันมุ่นนะครับ ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งสำหรับเฮ็ดนาก็ดี จั่งว่าคันไผเลี้ยงหมาเลี้ยงหยังก็ดูแลซอยกันครับ ผู้อื่นเขาลำบาก บ่แม่นหมาเฮาเนาะ ฝากไว้ นี่ครับ มันล้มครับ ลางเทื่อผมอาจว่าผมเอาน้ำออกบ่ทันครับ นี่เห็นบ่ มันเลยล้ม เดี๋ยวมันกำลัง แต่ว่าไคแน่ แต่ว่าเฮาต้องรีบเอาออกนะครับ บ่เอาออกบ่ได้ มันล้มแล้ว ลางเทื่อลูกมันสิแซงนะครับ อันนี้ คันบ่อันนั้นอีหลี มันสิมีลูกขึ้นมาอีก เพราะว่าลำต้นมันถืกแดดแล้วนะครับ มันอาจจะมีแทงลูกขึ้นมาแหน่หน่อย เฮาต้องเฮ็ดจั่งใด ต้องรีบเอาน้ำออก จั่งว่าต้องขอแปลงใต้เพิ่นระบายน้ำครับ แปลงใต้เพิ่นมันบ่ทันเป็นข้าวใหญ่ ข้าวกลางมั้ง ข้าวกลางหรือข้าวใหญ่ล่ะ ขอเปล่งน้ำลงนาเพิ่นก่อน เดี๋ยวหาโตเพิ่นพ้อนะครับ เดี๋ยวสิมา <coughs> เฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกครับ สำหรับรวงข้าว สุดยอดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ แต้วแนว แต้วแต้ว